นี้เป็นครั้งที่34ตรงกับวันที่13ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านภาพันเกษราขอเปล่งวาจาสาธทยายอุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแต่องค์พระขวามปฏิเขระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไตรยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมัต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาาัสะสุนันตุ จักขโมกขทางสเคกาเมจราราูเปคิริสิขระตเตจันตาลิเขวิมานีที่เปรัฐเถจักคาเมีตารุวานาคาหนาาหเอเคหาวัตถุมหิดเขตเตภุม,มาจายันตุเทวาชลธละวิสเมยักขะคันธพานาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจันังสาธโวเมโสนันตุธรรมาสวรรกาโลอายามพัทันตาธรรมาสวรรคกาโลอายามพัทันตาธรรมาสวรรกาโลอายามพัทันตา บทสวดน้มัากรสิทธิคาถานโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัจจะกริยาคาถานัตทีเมสะนังอัญญพุทโธเมสะนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตทีเมสะนังอัญญธรรมโมเมสะนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธา นาติเมสารนังอันยังสังคมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถายาสัพพปานินางผู้เรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒเชนะมาโหตุสพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางผู้เรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัตเทนะมาหนตุสัพพุปตทวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังอุเรตวาประมสัพพะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวัตเทนะมาหนตุสัพพุปตทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสามยังพระขวัตสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงวะหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัทิงปัญจัมเตหิพัทพิกุตสเตหิ สัพเพเหวะอาราหาันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติพะควันตังทัศนายะภิกขุสังคันจาะอัตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานาังเทวานังเอตตาทโหโสอยังโขพะควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะ สัตทิงปัญจมะมัตเตหิพิสุทสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจากโลกะทาตุวิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาอุนติพระวันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยันนุนะมายัมปิเยนะพระวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกะมิตวาพระขวโตาสันทิเกปัจจกาคาถาภาเสยามาติอัตโคตะเท,ทวตา เยถาปินามาพระละวาปุริโสสัมมันชิตังวาหังสัพปะสาเรยยะภาษาริตังวาพหังสัมมินเจยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวัตโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวตาเอกะมันตังอตทังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกะเทวตาภคะวัโตสันติเกอิมังคาทังอาภาษิ มหาสมยโยปวานสมินเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะอาปะอาปาราชิตะสังคันติอัตโควาปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาทังอาาสิตตตระพิกวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราถีวเนตานิคะเหตวาหิอินทริยานิรคันติปันธิตาติ อัตโควาปราเทวตาภคะวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเสทวะคีลังเชตวาปะลีคังอินทกีลังโอหะจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโควาปราเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทังสารนังคาตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกาอย่าง ปาริปุเรสันติติอัตโขภะควาภิกขุกา,ามันเตสิยยเยปุเยนะภิกขเวทสัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตาคตังทัศนายาภิกุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุติตามัทานานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิไมะเตสัมปิภะคขวันตานังเอตะประมาเยวะ เทวตาสนนิปฏิตาเฮสุงเจยาธาปิไมหังเอตาริเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัขวันตานังเอตประมาเยว,วะเทวตาสนนิปฏิตาภวิสันติ เยยธาอภิมาหังเอตระหิอาจิตกิตสามิพิกเวเทวากายานังนามานิกิตาจิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิเทสิตสามิพิกเวเทวากายานังนามานิตั้งสุนาะสาธุกังมณสิกาโรธาภาสิตสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกุพกะคะวโตปัจจโสสุพะคะวเอตะทวจัสิโลกะมนุกัสสามิ อัฏฐภุมิมาตทัทธิตาเยสิตาเคริขะพรังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาสลนีนาโลมาสังสาภิสัมพุโนโอทาตะมานาสาสุทธาวิปสัสสนามานาวิลาเพยโยปัญจสเตยตาวาวเนกาปิลาวัฒเวอตอโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาาภิกขวเตจะอาตปะมกกรุงสุตวาพุทธศสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาธสนังอเปเกสตมัทกุงสหัสสังสัทธสัตตริงสตังเอเกสหัสสนัง อมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสภาปุตตาอหุงกันจัพพังอภิญญาญาวะวะคิตวานาจัจคุมาต,ตัตโตมันตายิสัทธาสาวเกศสา,สาเสนระเตเขวกายาอภิกันตาเตวิชานธาภิกขโวเยโวหังกิกตายิสาิมิคิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยาาัยขะภุมมากาบิลาวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิขุนังสัมิติงวะนางชาสหัสสาหมาวตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนังสัมิติงวะนางชาตาคีราติสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุง พิโุนางสามีติงว่านางอิเจเตสุรัสสหัสยากขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาอภิการมุงพิกุนางสามีติงว่านางเวสามิตตาปัจจสตายานาณาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาอภิการมุงพิกุนางสามีติงว่านางกุมพิโรราชาไกโกเวปุลสสะ มิเวเสนัางเพยโยนังสตาสหสังยานาณอัยปยิอรุปปาสติคุมเพโรราชาคาอิโกเถปะคะสมิติงว่านางอริมันจ่าทิสังราชาธาราโถกสษาสติคันทัพานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสอุตตาปิตัสะภาโวอินทนามะมหะพระลาอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิโกนางสมิติงว่านาง ทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสิโสอุตตาปิตัสสะพระวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิคุนางสมีติงว่านางปัชีมันจะที่สังราชาวิรุปโคปสาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกามุงพิคุนางสมีติงว่านางอุตรันจะที่สังราชากุเวโรตับปสาสติยักขานางอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสพุทตาปิตาสภาโวอินท นามม,ามหาภะาอิทิมันโตชุติบันโตวันนวันโตยสัสสินโนโมทามานาอภิกามุงพิโคนังสสม,มิจริงวนาปุริมาทิสังทัตารัตโถทักขีเนนะเวรุณหาโกปัจชิเมนะเวรูปัโกปุกูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาท,ทัทธลามานาอัทถังสุวันเกาปิลาวัทเวได้สังมายาวิโนทาสาอาควันจานิกาสธามายากุเตนทุเวเดนทูวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทูจักปนาโทอโอปะมัญโยจะเทว,วสุโตจะมาตะลิจิตะเสโนจะกขันธโพนโรราช,าชนโนสะโพ อาคูปัญจาสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเย,ยจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมธม,มานาอภิกามุงพิโุนางสัม,มีติงหะนาังอัทะคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชากากัมพลสัสสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาอาทะตรารถาจั อาคูนาคายาส,สินโนเอราวันโนมาหานาโคโสปาคะสัมิติงวนังเยนาคาราเชสหาัสาสหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชปัตตาจิตราสุปนนาทิติอิติเตสนามังอาภัยยันตานาคาราชานามาสิสุปันตโตเขมามก,กาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณามังสุพุทธัง ชิตาวเชราหัตเถนะสมุสามุทางอสุราสิตาพาตโรวาสะาวาสัสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจากปหาราโทนะมุจิสหะสัตตันจากพาลิปุตตานังสเพเวโรจานามากาสันนหยิตวาพระลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมาโยธานิพัันเตภิกุลังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจัสสะส,สหสะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขะนังสมิติงมะนังเวณทูจะเทวาสาหาลีจัสสมาจะทุเวยมาจันทสุป,ปานิสาเทวาจันทม,มาคูบรคกีตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาโคปุรักคิตานักาตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนางวาสโบเโสโุสโกปาคาปุรินทโทถทะเสเตทัสทากายาสเพนานตตะวันนิโนโอิทิมโตชติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวะนังอัฐาคูสาภูเทวาชลามคีสิขาริวะอาริทกาะโรทาจาัก ปุม,มาปุภานิภาสีโนวรุณาสหธรรมมาจากอาจุตาจาาอเนชากาสุเยสลยารุจิราอาโคอาโควสวะเนสีโนทเสเตทัสธากยาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนโมทามานาอาภิกามุงพิกุนังสัม,มิติงว่นัง สมนา,ามหาสมนา,ามานุษาม์มนุษย์สุดมาคิทาปทูสิกาอา,าคูมะคูมโนโปทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลอ,อิตะวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสินโนทัเสเตทัศธา,ากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอ,อิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกุนังสาม,มิติงมะนังสุการุมหาอารุณาอาคูเวขานาสสะสะหะ โอทัตคายหาปามโมขาอคาูเทววิจักขนาสทามัตตาหารัชามิสกาจาย,ยสัตสิโนาทานะายังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัตติทัเสเตทัสถากายาสเพเนานตาตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตอัสสัตสิโนโมทามานาอาภิการมุงพิขูนางสัมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจาย,ยสัตสิโน สัมพิตกาลามาเสถฐาโชตินามาจะอาสวานิม,มานาราติโนอาคูอาถาคูปะนิมมิตาทัเสเถรัถตา,า,ากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาส,สสิโนโมทามานาอภิกามมุงพิกขุนังสามมิติงวะนัง สัตเทเตเทวานิกายาสเพนานตวันนิโนอิตมามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทิศาสหะปุตถะชติมกีลังโยคะตินะมนาสวังท่าเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอติอสิตาติตังสุพรมาปรามาโตจะาปุตตาอิทิมาโตสหะสันนางกุมารโอติโสจ่าโสปาคัสมิติงวะนางสหัสพรามาโลกานังมหาพรมาทิติทติ อุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมาราเสนาอภิกามิปัสะกันนะหัสัมมันทิยังเอทะคันนะหะพันธะทาระเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวเรทะมาโวมุจิทะโกจินางอิติตัถธมหาเสโนกันะหะเสนังอภเสะยิ ปานินาตะละมาหาจจาะสรังกัตวานะเพระวังยัถาปุปปาวุสโกเมโคธนายันโตสเิชุกโกตถาโสปันจุทาวติสังกุโทอัศัยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวาวะาคิตาวานะจักขุมาตาโตอมันตายิสัทธาสาวเกสะเสนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานถฐภิโวเตจะอาตัาตปะมกรุงสุตวาพุทธะ สนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัปิอินชยุงสเเวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ